ให้เขาให้เขา
อันนี้ถ่ายยังโอเค อันนี้ดึงสายออกมาครับ ดึงสายออกมา สายนี้ออกมาพาดไว้ตรงนี้
พี่บอย
อันนี้ก็จะมีสองถุง
แต่ว่าน้องคือเปิดละ
อันนี้กด กดออก
พ่อ
กดออกเสียบ จากตรงนี้แล้วเดะเสียบ โอ้ยเจ็บ ใส่ประมาณนี้ก่อน
แม็กเลย
ต่อมาใส่อันนี้ ที่ตรงนี้
ให้เขาเก่ง
ให้เขา
ใช้ตัวยาวใส่
ให้เขารักเขา
เข้าไป
ให้เขาหมด
ตัวเอง
มีไม่มีใช้
ตัวเองไหนล่ะอยู่ไหนไม่รู้
นี่แต่ตอนนั้นมันมีหลายตัวอยู่นะ
เนี่ยตัวนึง
ไอ้ก๊อฟนั่งกอดกาวตาช้างอยู่นี่
ตาช้างดุ
มีแบ่งใครด้วยนะ
ใส่ยังไม่ต้องแน่นมากเนี่ย
พี่เปิ้ลนี่ก็มีนะ
เหลืออีกตัวนึง
เทียบเลย แค่แค่ของพี่เปิ้ลนะ
ก็มันน่าจะทำไว้นะ
ต่อมาใส่ตัวนี้
ขึ้นไปขึ้นไปเลย
หันหน้า หันหน้าเครื่องไปนี้ใส่สลักก่อน ให้ลงสลัก ข้างหลัง ขาตัวนี้จะเข้าอย่างนี้
มีแต่แบบ
ครับ อย่างนี้ ปึ๊บอย่างนี้
มันทะเล
ตัวนี้ให้หมุนไปทางนี้ แล้วก็หมุน ไม่ต้องแน่นมาก
เออไปไม่ถูกเหมือนกันนะเป็นพี่อะ
แค่ตึงๆนะครับล็อกเพื่อล็อกเครื่อง เอาแค่ตึงๆล็อกเครื่องแค่นี้
เป็นพี่ก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะ
อันนี้มาเสียบอันนี้ ให้สุดให้แน่นปึ๊บอันนี้เราก็ขันให้แน่น
เอาเอาเอาเลยพี่
นะครับอันนี้เราขันให้แน่นปึ๊บ
เออ ได้
มันมีอีกสองตัว
ไปถึงกระดาษนี้นะ
ได้เลย
อันนี้เราก็ขันตัวนี้ไป
ทำต่อไป
คือตัวขนาดนั้นละจ้า เอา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  ไปต่อไม่ได้เลยไปต่อไม่ได้เลย
ตัวนี้ก็ขันตัวนี้
ไม่สนใจ
สมมุติว่าขันเสร็จแล้ว วิธีเปิดปิดเครื่องเปิดปิดตัวนี้ตัวเดียวเลยตัวนี้ไม่ต้องเปิดเปิดตัวนี้ตัวเดียว
เอียงเฉียงพ่อดึง
นะครับ อันนี้เรียบร้อยก็คือต่อสายเข้าได้เลยอี
เราเฉียง ปากล่ะ
เอส เราจะมี accessory ให้
แตก
อันนี้ accessory มีให้อีกแล้วนะครับ
ขัน โบ๊ะบ้ามากเมื่อคืน
มีอย่างละเส้น
ตอนเปิ้ลก็แตกเลย
มีแผ่นอิเล็กโทรดมีฟองน้ำมีสายรัด
โบ๊ะบ้ามาก หัว
แถม point ให้หนึ่งอันนะครับ
มา
ไว้ในนี้หมดละ
อ่า
โอเค
เอาสิ
เรียบร้อย